สวัสดีค่ะ ล่องใต้วันนี้กับ Walailak Susangkom ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะชนทิชาพานแก้วจากส่วนสื่อสารองค์กรนะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งครั้งกับรายการ Walailak Susangkom นะคะ เรื่องราวดีๆจากมหาวิทยาลัย Walailak ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ และน้องๆไปรู้จักกับหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆอีกหลักสูตรหนึ่ง เอาใจคนที่ชื่นชอบหรือว่าคนรักทะเลโดยเฉพาะเลยนะคะ มหาวิทยาลัยของเรามีหลักสูตรเฉพาะทางด้านนี้ ชื่อว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ การเรียนการสอนจะเป็นอย่างไรสนุกสนานกันแค่ไหนนะคะ วันนี้เรามีน้องนักศึกษาเฟรชชี่ปีหนึ่งด้วยนะคะ ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ต้อนรับผู้ร่วมรายการนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ จันทิรารัตนรัตน์ค่ะ หัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ และน้องนักศึกษานางสาวอารีรัตน์ตั้งอั้นนะคะ หรือว่าน้องกุญแจ และน้องสสุรยุทธ์ค่ะ พิทักษ์มงคล หรือว่าน้องโน้ตนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสวัสดีและต้อนรับทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆ คนรอคอยค่ะอาจารย์คะโดยเฉพาะน้องที่รักทะเลแบบสองคนนี้นะคะ ชอบทะเลแล้วก็อยากจะเรียนรู้ทางด้านนี้แบบลึกๆเลย วิทยาศาสตร์ทางทะเลอาจารย์คะจุดเด่นเรียนอะไรยังไงมีจุดเด่นยังไงคะวิทยาศาสตร์ของเราค่ะอาจารย์
วิทยาศาสตร์ทางทะเลของเรานะคะ ถามว่าจุดเด่นยังไง อย่างแรกเลย location เราอยู่ใกล้ทะเล
นี่ไงเป็นทีเด็ดเลย
อ่าใช่ไหมคะเราอยากไปทะเลใน สิบ นาทีเราก็ไปได้
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เราอ่าเน้นการเรียนการสอนนะคะ ทางด้านเทคโนโลยีที่ใช้ในการสำรวจทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
อืม
นะคะ แล้วก็ในอ่าในส่วนของสมุทรศาสตร์เคมี สมุทรศาสตร์กายภาพนะคะหรือแม้กระทั่งการจัดการประมงอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ก็คือเราจะสอนเด็กทั้งหมด
ค่ะ อืมนะคะ
อือฮึ อีกอันนึงที่เราเน้นเลยนะคะ ก็คือเราเน้นวิชาดำน้ำโดยใช้ถังหรือว่าสกูบ้านะคะ
อ๋อ
อ่า ทำไมต้องเน้นเพราะว่าเด็กจบไปเนี่ยส่วนใหญ่อ่าหลายๆสถานประกอบการเขาก็จะระบุไว้ว่าถ้าเด็กดำน้ำได้จะพิจารณาเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษอ๋อเราก็เลยต้องเอ่อเสริมอันนี้ไปให้น้องๆเรียนในหลักสูตรเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อที่ได้เพิ่มโอกาสทางการประกอบอาชีพไม่ใช่ดำน้ำแค่ตัวใสอันนี้
ใช่ค่ะ
แต่เป็นเป็นใช้ถังออกซิเจนซึ่งนี้ต้องต้องเรียนรู้แบบโดยเฉพาะ
ไม่ใช่ ใช้ถังค่ะ ต้องเรียนรู้แล้วก็เราจะเน้นในเรื่องของการทำงานวิจัยด้วยนะคะอย่างเช่นน้องไปสำรวจปะการังอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
โดยดำน้ำลงไป
อืมนะคะเป็นประโยชน์มากๆอาจารย์บอกว่าตัววิชาดำน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็น พอเรียนจบแล้วเนี่ยก็จะได้ใบรับรองที่เป็นนานาชาตินี้เป็นยังไงนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะก็คือพอเด็กเรียนจบปุ๊บในระดับขั้นพื้นฐานเนี่ยค่ะก็จะได้ใบรับรองนะคะ
ค่ะ อืม
อ่าน้องก็สามารถที่จะไปดำน้ำที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้เป็นนานาชาติเลยแบบนี้
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ถ้าน้องอยากเรียน advance เราก็มีวิชาเอกเลือกนะคะก็คือให้น้องเลือกเพิ่มเติมได้อีกอือฮึเป็นขั้นสูง
อืมนี่เป็นขั้นสูงกว่าไปอีกนะคะอันนี้วิชาแบบนี้เนี่ยเราต้องต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมคะเสริมเข้ามาแบบนี้อาจารย์คะ
ใช่ค่ะ อ่า มันอยู่ในที่ที่เราลงทะเบียนเรียนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อก็คืออยู่
อาจจะมีเสียค่าใบ cert นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอือฮึ
นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะก็คือไม่ต้องกังวลปกติแบบไปไปเรียนลำไปเรียนดำน้ำข้างนอกค่าใช้จ่ายสูงมากน้องๆผู้ปกครองอาจจะแบบต้องเสียเงินเพิ่มไหมจริงๆแล้วไม่ต้องเพราะว่าอยู่ในค่าเทอมของเรานี่แหละว่าเป็นหนึ่งในหลักสูตรที่อาจารย์เขาจะสอนให้เราอยู่แล้วโอ้ดีจังเลยนะคะอย่างน้อยก็คือได้วิชาแบบนี้ติดตัวไปด้วย
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ
นะคะ ปีหนึ่งถึงปีสี่ <laughs> อันนี้น้องปีหนึ่งเนาะให้ให้อาจารย์เล่าก่อนว่าปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยน้องๆมาปุ๊บจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์
น้องปีหนึ่ง อ่า ปีหนึ่งอ่าเข้ามาเลยนะคะอย่างน้องสองคนเนี้ยเข้ามาตั้งแต่เทอมหนึ่งนะคะก็คือเราให้รู้จักหลักสูตรก่อนเลยก็คือมีรายวิชาเขาเรียกว่ารายวิชาอ่า
อืม
intro หรือว่าวิชาปูพื้นฐานเข้าเข้าสู่หลักสูตรนะคะ
ปูพื้นฐาน ค่ะ
ก็คือจะให้เด็กมาทำกิจกรรมหรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของรายวิชาที่เราจะต้องเรียนอย่างเช่นทักษะในเรื่องของการเก็บตัวอย่างนะคะหรือการทำแผนที่เบื้องต้นหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีวิชาที่เป็นวิชาถ่ายภาพทางวิทยาศาสตร์เพราะว่า
อื ม
เด็กเนี่ยบางทีเขาเข้ามาแล้วเขาอาจจะไม่รู้ตัวเองว่าเขาชอบอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าเราก็เลยเอารายวิชาเหล่านี้ค่ะมาใส่ให้เขาก่อน
อืม ค่ะมาใส่
เผื่อเป็นช่องทางให้น้องตัดสินใจว่าเอ้ยฉันฉันชอบอย่างนี้จริงๆนะหรือคนที่ไม่ชอบก็เขาก็จะได้ตัดสินใจต่อไปว่าเขาจะยังไงต่อ
เรียนอะไร อ่าค่ะ
อ่าฮะ พอเริ่มปีสองปุ๊บก็เริ่มเข้าวิชา major ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับทางด้านชีววิทยา
อืม
ซึ่งจากที่สัมภาษณ์เด็กๆที่มารอบหกสี่หลายๆคนนะคะเขาบอกว่าเขาก็ถนัดทางด้านชีวะเขาชอบที่จะเรียนรู้พวกสิ่งมีชีวิตในทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
น้องก็จะได้ดำน้ำเหมือนกันนะคะโดยใช้เขาเรียกว่าอะไร snorkeling นะคะก็คือใช้ใช้หน้ากากยังไม่ได้ใช้ถัง
อืม ค่ะ ยังไม่ใช้ถังก่อนอ่า
อ่า พอปีสามปุ๊บก็จะเริ่มเรียนวิชาดำน้ำ
อ่านี่มีถังแล้ว <laughs> ลงลึกได้ด้วย
ใช่ค่ะ ลงลงลึกได้ด้วยแล้วก็มีวิชาเทคโนโลยีต่างๆอย่างเช่น
<laughs> ค่ะ อ่า
ในเรื่องของการประยุกต์ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายทางอากาศนะคะในการที่จะศึกษาพวก
ค่ะ
การกัดเซาะชายฝั่งการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าชายเลนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิชาทางด้านสมุทรศาสตร์เด็กจะได้ไปเก็บตัวอย่างน้ำทะเลแล้วก็มาวิเคราะห์ในห้องแลบ
ค่ะ
อันนี้เด็กจะได้เรียนทั้ง ลงพื้นที่จริงๆนะคะก็คือไปเก็บตัวอย่างไปเรียนรู้กับชุมชนแล้วก็ กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนของเราก็จะเป็นประยุกต์ใช้ทางด้าน ยู เค พี เอส เอฟ มานะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ได้รับการรับรองหลายท่านแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้รับการรับรองมาแล้วอืมนะคะ
ก็คือเด็กก็จะมีความสุขในการเรียนมากขึ้นนะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มาเลคเชอร์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับเราตลอด
ค่ะ ได้มีกิจกรรมในห้องเรียนไม่หลับแน่นอน
ใช่ค่ะใช่
นะคะ
พอปีสี่ปุ๊บก็จะมีวิชาที่เป็นบูรณาการหนึ่งรายวิชาเด็กจะต้องเอาวิชานั้นเนี่ยที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยมาทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งของเขานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกสองเทอมเนี่ยไปสหกิจศึกษา
ค่ะ
แล้วก็จบค่ะ
อืมสี่
อือฮึ
ปีนะคะแป๊บเดียวผ่านไปไวเหลือเกิน
ใช่ค่ะ แป๊บเดียว
<laughs> เหมือนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ผ่านมาสามเทอมแล้วนะคะเทอมที่เข้าเทอมที่สามแล้ว หลังจากที่อาจารย์เล่าให้เราฟังค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าหลากหลายรายวิชาน่าสนใจที่เกี่ยวกับทะเล มีทั้งสัตว์น้ำ มีทั้งน้ำทะเล มีโหเยอะแยะมากมาย อาจารย์คะคำเขาเรียกว่าอะไรอะคำจำกัดความของคำว่าวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยค่ะ
อืม
เราจะได้เรียนรู้หรือว่าต้องต้องเป็นผู้ที่ทำอะไรเกี่ยวกับอะไรยังไงคะอาจารย์
ก็ถ้าถ้ายึดถึงอาชีพนะคะจริงๆแล้วเด็กเราจบไปเนี่ยเขาสามารถจะทำงานในหน่วยงานของภาครัฐนะคะเอกชนหรือว่าเป็นพวกบริษัทอ่ายังไงอะหรือไปประกอบอาชีพอิสระก็ได้ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐอย่างเช่นกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งนะคะหรือว่ากรมประมงก็จะเป็นอ่าไปอยู่อะไรอะพวกปีโป้ที่ตรวจเรือเข้าออกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
อือฮึหรือไม่ก็ไปอยู่กรมพัฒนาที่ดินถามว่า
ค่ะ
เราเรียนอย่างนี้แล้วไปอยู่กรมพัฒนาที่ดินได้ยังไงอ่าเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปมันมีวิชาเทคโนโลยีที่เราประยุกต์ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายทางอากาศ
เกี่ยวกันยังไง อ๋อภาพถ่ายดาวเทียมเหล่านั้นเห็นหมดเลยอา
นะคะ ใช่ ใช่เรามาศึกษาว่าการใช้ที่ดินมันเปลี่ยนไปยังไงจาก
ค่ะ
สิบปีที่แล้วกับปีนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่เด็กเราก็จะไปทำงานทางด้านนี้เยอะเหมือนกันนะคะ
อืม นะคะอยู่หน่วยงานภาครัฐเยอะ
ใช่ค่ะหรือว่าไปอยู่ในหน่วยงานของบริษัทที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นจะมีโครงการพัฒนาในทะเลอย่างเงี้ยก็ต้องเอาเด็กเราที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้
นะคะ อืม
ในเรื่องของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมไปใช้นะคะ
เข้าไป นะคะ
หรือ
ค่อนข้างกว้างมีอีกค่ะ
เยอะเยอะนะคะ
<laughs> มีอีกนะ
<laughs> หรือบางบางทีไปประกอบอาชีพอิสระเหมือนที่อาจารย์บอกเราน้องเรียนดำน้ำไป
อ้อ
ไปอยู่บริษัทนำเที่ยวหรือว่าไปเปิดเป็นกิจการของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะอือฮึ
ของตัวเองนำเที่ยวเองอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่เราพาไปดำน้ำ
ก็โอ้โฮอาชีพก็ ก็เยอะหลากหลายรองรับนะคะและที่สำคัญคือเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าต้องการบุคลากรที่มีความรู้โดยเฉพาะทางอะนะคะไม่ใช่ว่าใครจะมาทำได้แน่นอนเพียงชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนจะดำน้ำเป็นไม่ใช่ทุกคนจะดูแผนที่ดาวเทียมเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มอาชีพเหล่านี้เนี่ยน้องๆก็ยังเป็นที่ต้องการของประเทศไทยและนานาชาติอยู่เพราะฉะนั้นไม่ตกงานอย่างแน่นอนเอาล่ะเดี๋ยวให้อาจารย์พักนิดนึงคุยกับสองคนเดี๋ยวจะหลับซะก่อนนะคะสาวสวยของเราคนนี้น้องกุญแจนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
คะกุญแจเอ่อเป็นคนจังหวัดอะไรจบการศึกษามปลายมาจากที่ไหนคะลูก
เอ่อเอ่อจบมาจากโรงเรียนสวนศรีวิทยาจังหวัดชุมพรค่ะ
อ่าสาวชุมพรนะคะเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือกเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่มวลัยลักษณ์
อืมถ้าโดยส่วนตัวนะคะที่เลือกมาก็เพราะว่าครอบครัวเนี่ยคือแบบทำงานเกี่ยวกับทะเลเยอะแล้วก็มีความสนใจในเรื่องท้องทะเลและอีกอย่างก็คืออยากจะหาอะไรที่แบบว่าไม่ได้จำเจเหมือนกับเอ่อที่เราต้องว่าต้องไปเรียนอย่างที่แบบพื้นฐานที่คนอื่นเขาอยากเรียนเราอยากจะแบบว่าออกไปทำอะไรกิจกรรมใหม่ๆก็คือเหมือนว่าที่เราสนใจก็คือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ เป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นแบบ activity ไม่ซ้ำจำเจกับคนอื่นแล้วก็สนใจดำน้ำแล้วปกติเป็นคนรักทะเลอยู่แล้วชอบทะเลอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือต้องเลยรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเรียนวิชานี้เราต้องมีความสนใจในสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือหลักๆก็คือทะเลเราก็เลยเลือกมาเรียนอันนี้ค่ะ
บ้านอยู่ใกล้ทะเลไหม
ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงกับใกล้ค่ะก็ต้องนั่งรถเอ่อ
<laughs> ไม่ถึงกับใกล้นะ เออ นั่งรถไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชอบเนี่ยบางคนเคยสัมภาษณ์เราบอกว่าบ้านน้องอยู่ติดทะเลหนูเห็นทะเลทุกวันแล้วก็เลยอยากจะมาดูแลทะเลบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่แต่ว่าหนูชอบนะคะ
เป็นครึ่งชั่วโมง ใช่ค่ะ
น้องโน้ตเออน้องโน้ตนะคะทำน้องโน้ตนี่คือเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะลูก
ครับ จังหวัดนครครับ
คนคนนครเลยนะคะน้องโน้ตจบมาจากที่ไหนนะคะ
ครับ โรงเรียนทุ่งสงครับผม
ทุ่งสงนะคะที่จังหวัดที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครของเราเอาล่ะเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเริ่มเริ่มแรกเริ่มเดิมทีถึงอยากจะมาเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่นี่
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเอ่อเป็นคนชอบออกสำรวจนะครับแบบว่าออกไปเที่ยวตามที่ต่างๆแล้วก็เก็บตัวอย่างอะไรแบบนี้ครับแล้วก็
อืม อืม
ที่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่ามันใกล้บ้านด้วยครับอยู่เพราะว่าอยู่ที่แค่ทุ่งสงเองสามารถไปกลับได้สะดวกครับ
อืม อืมนะคะเหตุผลหนึ่งที่น้องๆเลือกเรียน Walailak ก็คือน้องๆบอกว่าเอ่อใกล้บ้านนะคะซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะคะเพราะว่าเรามีมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพใกล้บ้านไม่จำเป็นจะต้องออกไปไหนไกลๆนะคะได้กลับบ้านอยู่กับพ่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยได้ดูแลที่บ้านด้วยนะคะทั้งสองคนนี้ปีหนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะสามเทอมและนะคะเป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ไหม
ครับ
เออน้องกุญแจ
เอ่อ ก็ค่อนข้างว่าเหนือความคาดหวังใช่ค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าตั้งแต่เทอมแรกเราจะได้ออกแบบว่าออกลงปฏิบัติพื้นที่จริงหรือว่าได้เรียนขับเรือตั้งแต่ครั้งแรก
เหนือเลยนะ <laughs> อืม อ๋อนี่เรียนได้ลงพื้นที่ไปทะเลแล้วอ๋อ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเหมือนตอนเทอมหนึ่งเนี่ยเราได้ออกไปสำรวจที่ระนองก็คือไปเก็บตัวอย่างเพื่อมาถ่ายภาพเป็นงานวิจัยอะค่ะ
ค่ะไม่ได้ไปทะเลแถวนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมไปถึงระนองเลยตั้งแต่เทอมหนึ่งเลยคือเข้าเรียนปุ๊บก็คือเจอของจริงเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะคะน้องโรสนะคะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
ก็ ดีมากเลยครับเพราะว่าเทอมแรกก็ได้เรียน ขับเรือเรียนว่ายน้ำเบื้องต้นอะไรพวกนี้ด้วยครับแล้วก็เรียนการถักเชือกต่าง
อืม อืม ถักเชือกเขาไปทำอะไรอ่ะ
ๆทำอวนครับผม
อ้วนนู้นนี่ถัก หลากหลายเลยเนาะเป็นเป็นทักษะใหม่ๆนะคะขับเรือที่ขับเรือแบบไหนคะลูก
ใช่ครับ เออเรือขนาดกลางนะครับเอ้ย
เรือขนาดกลาง
ขนาดขนาดขนาดกลาง
ขนาดกลางแล้ว
<laughs> ตกลงกันก่อนตกลงกันก่อนใช่ไหมเป็นเรือแบบหางยาวหรือว่าเรือสปีดโบ๊ทหรือว่าเรืออะไรอ่ะเขาเรียกกันไง
ใช่
เออ
ลักษณะเรือที่หนูขับหนูเล่าลักษณะเรือให้พี่ฟังหน่อย
เออ
เออ เป็นเชิงแบบว่าเรือสำรวจที่แบบว่าไม่ได้ไปในทะเลลึกอะค่ะ
<laughs> อ่า
เหมือนว่าเป็นขนาดกลางเป็นสปีดโบ๊ทเชิงสปีดโบ๊ทใช่ค่ะ
เชิงสปีดโบ๊ทอะไรประมาณนี้เรานึกภาพก่อนน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะก็คือปีหนึ่งได้ลงรายวิชาแบบลงสัมผัสทะเลเที่ยวทะเลได้เก็บตัวอย่างได้ฝึกทักษะอะไรที่เกี่ยวกับทะเลเยอะแยะมากมายเลยค่ะอาจารย์อย่างนี้ต้องตื่นเต้นแน่เลยอาจารย์คะ <laughs> ทีนี้ได้เป็นแบบว่าห้องเรียนของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในม.วลัยลักษณ์ไม่ได้อยู่แค่ในจังหวัดของเราแต่ว่าทุกที่ที่มีทะเลน้องไปได้หมดเลยต่อไปอาจจะไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะนี่คือนี่คือข้อดีของการเรียนวิชานี้ <laughs> นะคะอาจารย์คะในเรื่องของความพร้อมของ ต้องบอกว่าห้องเรียนห้องแลบของเราที่อยู่ในมอนะคะรวมถึงคณาจารย์ผู้สอนของเราสักนิดนึงค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงห้องเรียนหรือว่าห้องแลบก็ค่อนข้างจะมีความพร้อมนะคะอ่าคือก็คือแต่ละรายวิชาที่น้องเรียนเนี่ยจะมีห้องแลบรองรับตลอดทางด้านชีวะทางด้านเคมีฟิสิกส์หรือว่าแม้กระทั่งทางด้านเทคโนโลยีเองเนี่ยค่ะก็คือมีเครื่องมือที่ให้น้องสามารถใช้ได้ตลอดนะคะ
อืม
รวมถึงเหมือนที่บอกว่าเอ้ยเด็กต้องไปเรียนรู้กับชุมชนนะคะเรามีธนาคารปูม้าที่อยู่ในทุ่งใช่ไหมคะก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
อือฮึ
ก็ถือว่าพร้อมในรอบด้านทั้งในในของในส่วนของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ในส่วนของเอ่อการที่จะไปปฏิสัมพันธ์กับชุมชนเราก็จะมีเครือข่ายเยอะแยะมากมายมีทุกจังหวัดอะธนาคารปูม้าตอนนี้นะคะกระจายไปทั่วทุกพื้นที่เลยให้น้องๆได้เรียนรู้กันนะคะอยากให้น้องเล่านิดนึงว่าเวลาเราเรียนเหมือนกับที่น้องบอกว่าลงไปเก็บตัวอย่างอะไรเงี้ยไปเก็บตัวอย่างอะไรเก็บมาแล้วต้องขั้นตอนต้องเอามาทำอะไรคะเก็บมาเฉยๆหรือว่าเก็บมาทำวิจัยเราต้องมีรายละเอียดยังไงบ้างเออ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะเหมือนตอนที่เราไปเก็บตัวอย่างใช่ไหมคะเราเริ่มแรกเราจะเรียนก็คือได้นักวิชาการจากมอเกษตรนะคะมาช่วยสอนเราก็คือเราจะมีตัวอย่างสัตว์สัตว์น้ำมาแล้วจากนั้นเราก็ทำการสตาร์ฟเพื่อให้เห็นโครงร่างหรือว่าลักษณะของเขาชัดเจนหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถ่ายรูปน้องแบบให้เป็นงานวิจัย
ค่ะ อืม อื
สำหรับเอาไปใช้สำหรับงานวิจัยอะค่ะ
ม อืมแล้วคือเก็บตัวอย่างมาเพื่อที่จะมาศึกษาเรียนรู้นะคะดูว่าโครงสร้างอะไรเป็นยังไงได้รู้จักสัตว์น้ำประเภทนั้นๆได้มากยิ่งขึ้นนี่แสดงว่าตั้งแต่มาเรียนเนี่ยเรารู้จักสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นไหม
ก็เพิ่มขึ้นครับ
<laughs> มีการแบบเอ้ยใช่ใช่ไหมมีทั้งสัตว์แล้วก็พืชด้วยไหมคะที่เก็บมาอย่างปะการังปะการังอะไรต้องเก็บด้วยไหมคะ
ส่วนเอ่อจะไม่มีพืชครับมีแต่สัตว์เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
ไม่มีกระดูกสันหลังอ๋อปะการังไม่ใช่พืชนี่เนาะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม นะคะก็คือต้องเก็บตัวอย่างมาอะไรเหล่านี้นะ
ครับ
ค่ะ
คะ ก็นี่คือการเรียนรู้ที่ต้องบอกว่าอยู่อยู่ในห้องเรียนขนาดใหญ่มากๆย้อนกลับมาในมหาวิทยาลัยตอนที่มีใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยของเราเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอ่อในเรื่องการก็ค่อนข้างจะสะดวกนะคะทุกทุกอย่างก็คือเราสามารถหาเองแล้วก็มีอยู่ในรอบมหาลัยได้เราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม น้องน้องโน้ตรู้สึกเป็นยังไงบ้างในมหาลัยเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรที่รู้สึกว่าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดีบ้าง
ครับ ก็ ก็บรรยากาศมันดีครับผม
ชอบบรรยากาศ
ใช่ครับ
เด็กแนวนี้ก็จะชอบบรรยากาศเนอะเลือกเรียนทะเลเรียนแน่นอนว่ารักบรรยากาศที่นี่ซะส่วนใหญ่นะคะมีในส่วนของการดูแลจากคณาจารย์ผู้สอนจากพี่ๆหรือว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะปีหนึ่งเข้ามาปรับตัวยากไหมน้องโน้ต
ใช่ครับ อืมก็ถ้าเป็นแบบด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนก็เอ่อก็ยากพอสมควรครับเพราะว่ามาจากต่าง
<laughs> ยากเหรอ
ต่างโรงเรียนด้วย
อ๋อต่างโรงเรียนเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ แบบว่าคือเพื่อนก็มาจากหลากหลายว่าจะเป็นภาคกลางหรือภาคใต้อะไรครับ
อืม อ๋อมีเพื่อนจากต่างภูมิภาคด้วย
ครับเวลาใช้ภาษาภาคใต้ก็ต้องแปลให้เพื่อนฟังด้วย
<laughs> เราคุยกันใต้เพื่อนไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ตอนนี้สามเทอมผ่านไปดีขึ้นไหมคะ
ครับ ดีขึ้นครับผม
ดีขึ้นแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างในเรื่องของอาจารย์ในเรื่องของรุ่นพี่คะน้องน้องเจนแจ
เอ่อ เอ่อตั้งแต่รู้สึกว่าเอ่อทั้งพี่นักวิชาการแล้วก็อาจารย์เนี่ย take care เราดีมากตั้งแต่เริ่มสมัครเข้ามา
เริ่มสมัคร
ใช่เพราะว่าเหมือนหนูอ่ะหนูยังไม่ทราบตอนที่หนูสมัครใช่ไหมคะหนูไม่ทราบว่ามีทุนแต่ทีเนี้ยพอเห็นว่าเกณฑ์หนูผ่านเนี่ยพี่นักวิชาการแล้วก็เออก็ทักมาส่วนตัวว่าเออเนี่ยน้องสนใจไหมอยากสมัครหรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยพอรอบสอบสัมภาษณ์เนี่ยเออไม่ใช่แค่ว่าอาจารย์ถามแค่สอบสัมภาษณ์แต่อาจารย์ยังให้แบบว่าความรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับทะเลที่เรายังไม่รู้ด้วย
อ่า อ
ใช่ค่ะ
ืม
ส่วนในเรื่องเอ่อการใช้ชีวิตในมหาลัยใช่ไหมคะรุ่นพี่เนี่ยเอ่อเข้ามาเอ่อดูแลน้องๆเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดเรียนกันเลยก็คือแบบว่าวันที่ประถมนิเทศอะค่ะพี่เขาก็จะเข้ามาคอยดูแลแนะนำมหาลัยว่าส่วนนี้ต้องเป็นยังไงเราต้องไปเรียนส่วนไหนบ้าง
ค่ะ อืม
อะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้ดีจังเลยดูอบอุ่นเลยเนาะอาจารย์ก็ให้แนะนำอย่างดีเลยต้อนรับเราอย่างอบอุ่นอย่าง friendly เลยแสดงว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งให้น้องรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาเรียนที่นี่ก็คือมาถึงก็ไม่ไม่ไม่ผิดหวังน้องจุนแจบอกว่าเกินความคาดหวัง <laughs> นะคะอาจารย์คะเรียนไปสี่ปีปุ๊บเนี่ยจะต้องก่อนจะทำงานแน่นอนต้องผ่านในส่วนของสหกิจศึกษา
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ เรามีแผนยังไงคะปีนี้ต้องเป็นแบบสหกิจสองเทอมสองภาคการศึกษานะคะ
สองเทอมค่ะ อือฮึเด็กต้องไปสหกิจสองเทอมก็คือจะได้มีเวลาในสถานประกอบการที่นานมากขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากสหกิจเสร็จก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเด็กก็มีแนวโน้มที่จะได้งานทำจากการการฝึกที่นั่นนะคะเยอะเหมือนกันซึ่งเรามองว่าถ้าเกิดว่าเด็กมีเวลาฝึกที่ยาวนานขึ้นเนี่ย
นานขึ้นอืม ค่ะ อืม
เขาก็จะมีโอกาส ที่จะได้งานทำต่อเลย
อื
มากขึ้นด้วยนะคะอือฮึ
มนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่ง <laughs> นะคะปกติสี่เขาเรียกว่าอะไรนะสี่เดือนก็มีมีงานทำแล้วหลายๆคนนี่พอแปดเดือนปุ๊บเชื่อว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องมีคนจองตัวแน่นอนเพราะว่าได้เห็นศักยภาพเขามากขึ้นเนี่ยทำงานให้กับสถานประกอบการมากขึ้นด้วย
ใช่ สี่เดือน อือฮึ ค่ะ
นะคะเด็กๆมองถึงอนาคตไว้ไหมในเรื่องของการทำงานว่า จบไปจากที่นี่อีกสามปีข้างหน้าอยากจะทำงานแนวไหน field ไหนได้ศึกษาเบื้องไว้เบื้องต้นบ้างไหมคะลูก
เอ่อส่วนส่วนตัวนะคะศึกษาไว้ค่ะก็คือตั้งแต่ครั้งแรกเลยอยากจะเป็นอาจารย์ต่อในมหาลัยค่ะแต่กำลังคิดว่าบางทีถ้าเกิดในรายวิชาอื่นที่แบบว่าเรากำลังจะเรียนในอนาคตเนี่ยมีความน่าสนใจมากกว่าหรือว่าอะไรที่เราถนัดมากกว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ค่ะ
เออ ในอนาคตนะเพราะเขายังเพิ่งปีหนึ่งอยู่ยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้ยังต้องค้นพบตัวเองอีกเยอะ
อืม
ครับ
น้องโน้ตล่ะคะคิดไว้อะไรคะตอนนี้เบื้องต้น
เอ่อ มองไว้ว่าอยากจะเป็นนักพิสูจน์หลักฐานครับผม
นักพิสูจน์หลักฐาน
ครับ
เป็นยังไงอะอันเนี้ย
แบบว่าเอ่อก็พิสูจน์หลักฐานตามที่เกิดเหตุอะไรประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับทางทะเลที่เกี่ยวกับทางทะเลเนาะ
ครับ
นะคะนี่ก็โอ้เป็นอาชีพที่เพิ่งไม่ค่อยได้ยินนะคะ <laughs> อาชีพนี้นะคะก็คือสามารถทำได้ทั้งสองคนเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลมวลัยลักษณ์นะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีแล้วนะเกือบหนึ่งปีแล้วเป็น
ใช่
เรียนยากไหมน้องๆอาจจะแบบกลัวยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆคิดว่ายากไหมที่ผ่านมา
อืม
ก็
ก็ เทอมถ้าเป็นของปีหนึ่งนะครับเพราะว่าชีวะกับเคมีก็จะรวบรัดเนื้อหาของตอนม สี่ถึงม หกครับถ้าถ้าไม่แน่นเนื้อหาก็จะค่อนข้างยากครับผม
อื ม อืมก็ต้องเรียนคือคิดว่าน่าจะเป็นพื้นฐานมาจากที่นู่นตอนตอนมัธยมด้วยอืม
ครับ ก็ ถ้าจะแบบควรศึกษาพื้นฐานให้แน่นก่อน ครับ
อืมนะคะน้องกุญแจล่ะความรู้สึกของเรา
เออก็เหมือนที่โน้ตกล่าวไว้ค่ะก็ถ้าเกิดเรามีพื้นฐานที่สำคัญเนี่ยการเรียนอาจจะไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่รู้สึกว่าการปรับตัวการเข้าหาเพื่อนหรือว่ารายวิชาใหม่ๆเนี่ยอาจจะยากกว่า
อืมนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็ถือว่าไม่ยากทำได้เนาะต้องปรับตัวนิดนึงนะคะมาตั้งใจมาเรียนรู้ที่นี่อาจารย์ก็มีมีที่ปรึกษาทั้งอาจารย์ทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนๆเยอะแยะมากมายอาจารย์คะส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของการดูแลน้องๆนักศึกษาของเรานะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาสองคนนี้เขาไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนหรอกเขาบอกว่าปรับตัวได้แต่ถ้าสำหรับบางคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเรียนด้วยเราดูแลกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็คือถ้าถ้าน้องๆ มีปัญหาในเรื่องการเรียนนะคะก็คืออย่างอย่างเทอมเนี้ยเราดูแล้วว่ามันมีวิชาอะไรที่น่าจะมีปัญหานะคะอย่างเช่นบางเทอมมันมีเคมีมีชีวะมีวิชาหนักๆสำหรับเด็กเราก็จะ
อืม อืม
พูดคุยกับเด็กก่อนเลยตั้งแต่เปิดเทอมนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองไม่ไหวในรายวิชาไหนให้รีบแจ้งเลยเพราะว่า
อ๋อ
ในในสำนักวิชาเนี้ยค่ะเราก็จะมีพี่นักวิชาการที่ช่วยติวในรายวิชาต่างๆนะคะก็จะแจ้งชื่อไปแล้วก็จัดสรรเวลาในการติว
อืม อืมอันนั้นคือเรื่องของปัญหาทางการเรียน
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาทุกเทอมนะคะตอนนี้เด็กเราทุกคนชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยไม่มีใครได้ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ
โอ้แสดงว่าสองคนนี้ก็ไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์
ไม่ต่ำกว่าสามเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ไหม ถามเท่าไหร่กันเออ
อ่าหมายถึงเทอม
จี แพ็กจีแพ็ก
ใช่ที่แพ็คที่แพ็คที่แพ็ครวม
เทอมที่แพ อ่าสามจุดแปดค่ะ
จ้ะ ตัดเหงื่อนิดนึงเลขสามเป็นยังไงพี่ไม่เคยรู้จักเลยที่สามจุดแปดน้องโน้ตเท่าไหร่
สามจุดสี่ครับ
สามจุดสี่นี่คือเด็กเกียรตินิยมมาเลยนะถ้าเกิดว่าสามารถรักษาเกรดระดับนี้ได้ทั้งสองคนจะเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
กันทั้งสองคนขอให้รักษาคุณภาพนี้ไว้อย่าตกอย่าหล่นนะลูกนะ <laughs> นะคะเก่งมากเป็นเด็กเก่งจริงๆนะคะน้องๆก็แสดงว่าไม่ยากสิเรียนเราสามารถทำได้เชื่อว่าน้องๆที่เข้ามาก็ต้องทำได้เนาะ
ได้
นะคะพี่ๆมีแบบอะไรที่แบบอยากจะแชร์เขาเรียกว่าเคล็ดลับในการเรียนดีของพี่ๆไหมเออแชร์ให้น้องหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วการเลย
<laughs> เออ
เอ่ออยากถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้เข้าใจตั้งแต่ในห้องเพราะว่าถ้าเกิดเราที่เราคิดว่าเราเอามาทบทวนกลับมาทบทวนเองเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจแล้วกลับมาทบทวนมันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเออ
ดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจมาตั้งแต่ในห้องเรียนหรือว่าถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆค่อยกลับไปสอบถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
อืม
อืม
ใช่ค่ะหรือเหมือนเอ่อรายวิชาบางวิชารายวิชาเนี่ยเหมือนที่ตัวเป็น Basic Marine Intro อะค่ะเหมือนตอนช่วงที่ต้องถักเชือกอะค่ะหนูแบบไม่เข้าใจเลยว่าอ้าวสายนี้ต้องไปยังไงต้นเส้นนี้ต้องไปยังไงก็คือสามารถไปสอบถามอาจารย์หรือว่าพี่นักวิชาการที่เขาสอนได้ทันทีเลยค่ะ
อ่าอ่า อืมคือเหมือนกับน้องจะบอกว่าอย่ารอ ถ้าไม่เข้าใจต้องรีบถามเลย เพราะว่าต่อให้ไปทบทวนก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละ เพราะเราไม่เข้าใจอ่ะเนอะ ฉะนั้นก็คือไม่ต้องเกรงใจอาจารย์ถามเลย ไม่เข้าใจตรงไหนอาจารย์ยินดีที่จะเสริมให้เพิ่มให้อ่ะพี่โน้ตเรามีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าก็เหมือนกับพี่เจบอกครับต้องเข้าใจในห้องเรียนมาก่อนแล้วก็
อืม
เหมือนว่าถ้าเราไม่เก่งวิชาอะไรก็หาเพื่อนติวหรือสอบถามอาจารย์ครับเน้นแบบส่วนผมจะแบบว่าอ่านหนังสือกันเป็นกลุ่มครับ
อ่าสอบถามเพิ่มเติมเลย อ๋อเน้นการติวกันเป็นกลุ่มช่วยกันเรียนกับ
อืม ช่วยกันเรียน
ใช่ครับ
เพื่อนๆนะคะ โอ้ดีจังเลย
อาจารย์เสริมนิดนึงก็คือสองคนนี้เขาไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะคะเขาช่วยทำกิจกรรม
ค่ะ อ๋อ
ของหลักสูตรด้วยอย่างโน้ตก็คือเป็นประธานใช่ไหมคะ
เป็นประธานเป็นประธานรุ่น
อ่า ประธานรุ่น
อ๋อค่ะ
อย่างแจเนี่ยถ้ามีกิจกรรมประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะให้เขาทำ TikTok บ้างทำนู่นที่นั่นบ้างก็คือ
<laughs> ถนัดทางด้านนี
ช่วยงานหลักสูตรทำกิจก้รรมด้วยนะคะอือฮึ
โอ้เก่งจังเลยนะคะ ไม่ได้เรียนอย่างเดียว มีกิจกรรมอื่นๆไหมที่หนูทำแล้วหนูรู้สึกว่าประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าช่วยส่งเสริมทางด้านอื่นๆของเรา ทางด้านการเรียนก็ดีหรือว่าอื่นๆเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบ
อืม น่าจะเป็นส่วนที่จัดค่ายอะค่ะที่แบบให้
อ๋
อืม
น้องๆแบบเป็นเป็นพี่เลี้ยงเรารู้สึกว่าเอ่อเราได้มีความเป็นผู้นำมากขึ้นได้กล้าแสดงออกในการทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นนะคะ
อ อืมนะคะ เป็นค่ายก็มีด้วย โอ้มีกิจกรรมเยอะเลยทั้งเรียนทั้งทำกิจกรรมเลย
ใช่
ได้เกรดดีขนาดนี้ <laughs> น้องโน้ตเรามีอะไรประทับใจบ้าง
ก็เหมือนกันครับค่ายเดียวกันเลยครับ
ค่ายเดียวกันก็เช่นกันเนาะ
ได้ได้ฝึกแบบว่ารับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับ
อืมแล้วโน้ตเป็นประธานด้วยหน้าที่ของประธานต้องทำอะไรบ้างคะมากกว่าคนอื่นไหม
แบบ แบบว่า
<laughs>
<laughs> คอยชี้เอ่อชี้แจงเอ่อถ้าอาจารย์มอบหมายเอ่องานมาก็ไปชี้แจงให้เพื่อนๆครับ
ค่ะ เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่เชื่อมโยงระหว่างอาจารย์ เป็นตัวแทนแล้วก็มาบอกต่อเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะทั้งสองคนทำกิจกรรมควบคู่กับการเรียน แล้วก็รักษาผลการเรียนได้เป็นอย่างดี นี่คือไม่ธรรมดา แสดงว่าเรามีการบริหารจัดการเวลาที่ดีนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมของหลักสูตรที่ค่อนข้างจะลงตัวเลย อาจารย์คะ ทีแคสรอบที่หนึ่งผ่านไปแล้ว มีน้องๆสมัครเข้ามาอย่างล้นหลามเลย อาจารย์บอกนะคะ ตอนนี้ก็รอ ทีแคสรอบที่สอง ก็ยังมีที่ว่างอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ มีค่ะแล้วก็มีในส่วนของทุนด้วยนะคะใช่ค่ะทุนพัฒนาบัณฑิตแล้วก็ทุนคนละครึ่งนะคะ
มีทุนด้วยค่ะ คนละครึ่ง
คนละครึ่งหมายถึงว่าสำนักวิชาออกให้ครึ่งนึงและอีกครึ่งนึงน้องก็ออกเองอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นทุนของสำนักวิชามาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
อือฮึแล้วก็ยังมีทุนกีฬาถ้าเกิดว่ามีเด็กที่มีความสามารถทางด้านกีฬา
อืมยังมีอยู่นะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ทีแคสรอบที่สองนี้ สอง มีนาคมถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เชิญชวนน้องๆที่สนใจนะคะ สำหรับน้องๆที่สมัคร ทีแคสรอบที่หนึ่งเอาไว้ รู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการยืนยันสิทธิ์นะ
หมดแล้วค่ะ
รีบ
หมดแล้ว
เมื่อคืนเมื่อคืนอืม
ๆเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนแสดงว่าเราก็ได้ผลกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ก็รอบที่สองใครที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ เชิญชวนได้สำหรับคนที่ชื่นชอบทางด้านทะเลนะคะ ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ อาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมความรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมีเพจหรือว่ามีอะไรให้น้องๆสอบถามไหมคะ
ก็เด็กๆสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook นะคะของหลักสูตรก็คือ marine science dot w u นะคะหรือไม่ก็เข้าไปที่เพจของสำนักวิชาวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์ก็จะมีเบอร์ติดต่อ
อืม ค่ะ มีติดต่อได้เลย
เน็ตได้เลยค่ะ
นะคะอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆเชิญชวนน้องๆหรือว่ามีอะไรที่อยากคุยกับน้องเป็นพิเศษไหมพี่ๆทั้งสองคนเปิดโอกาสให้ตรงนี้หนึ่งนาทีสุดท้าย
เอ่อก็สำหรับน้องนะคะคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนเกี่ยวกับทะเลหรือว่ามีความสนใจในด้านนี้นะคะก็ขอเชิญชวนมาร่วมกันเป็นพี่น้องของมารีนไซค่ะ
อืมน้องโน้ตค่ะ
ก็เชิญชวนน้องที่รักทะเลนะครับมาเรียน Marine Science ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยกันครับ
<laughs> สั้นๆได้ใจความอาจารย์ค่ะอาจารย์อยากฝากอะไรช่วงท้ายเชิญเลยค่ะ
ก็เชิญชวนน้องๆกันนะคะที่มีใจรักทางด้านทะเลนะคะมาร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลด้วยกัน
อืม
นะคะกับวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
นะคะ นะคะเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบคนที่รักทะเลมาร่วมกันเป็นผู้พิทักษ์ทะเลนะคะเรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับทะเลให้กับรักษาทะเลไทยให้สวยงามแบบนี้ไว้ต่อไปก็ฝากทะเลไทยไว้กับน้องๆเหล่านี้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเรื่องราวดีๆจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลขอบคุณผู้ร่วมรายการนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์จันทิรารัตนรัตน์หัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลขอบคุณน้องอารีรัตน์ตั้งอั้นหรือว่าน้องกุญแจและน้องสุรยุทธ์พิทักษ์มงคลน้องโน้ตนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะเวลาหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้จากรายการแว่รักสู่สังคมได้ใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้ดิฉันชลธิชาปานแก้วผู้ร่วมรายการและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ